บ่ทันได้เอาฟักทองตัวนั้นมาให้ลองปลูกเด้ออู้คือหน่วยใหญ่แท้โอ้โหพี่น้องหน่วยใหญ่จนว่าจับจับได้บ่นี่
ได้
พี่น้องดูสิพ่อมาลดผักบอกว่าใช้เวลาลดผักเป็นชั่วโมงว่าซั่นผักโหระพานี่แหละผักที่เคยพาเบิ่งนั่นแหละ
หลายอย่างต้นนั้นแน่อย่างละนิดละน้อยก็หลาย
ปลูกเองเนาะมันก็จะมีรอยแมลงกัดพี่น้องเห็นไหมแกก็ลดของแกไปเห็นไหมพี่น้องปีนี้ไม่ได้เพาะเห็ดเลยเสียดายผักคะน้าก็เพิ่งขึ้นบักเขือมันก็บ่เป็นหน่วยให้หม่องนี้เนาะ
เก็บไปเอาเลยกับหอมันไง
บ่
มันนี่อยู่น้ำใบมันตัวมันบ่ค่อยอัน
เก็บไปแล้วมะเขือบอก
เก็บอ๋ออันนั้นเอาบ้านแล้ว
มันหลบอยู่ในใบมันโอ้มีผักนี่หอมๆเลยพี่น้อง <laughs> ดีจังเลยผักของเรานะจ๊ะมีต้นพริกด้วยบักพริก <laughs> สะออนดิแบบว่ามันก็นะผักสวนครัวเนาะนี่พริกพี่น้องจ๋าปลูกข้าวโพดเราจะได้กินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันปลูกหอมมันก็ปลูกบ่หลายเนาะปลูกพอได้กิน
ปลูกจะพอได้กินบ่ได้ปลูกหลาย
ปลูกพอไว้กินบ่ได้ปลูกไว้ได้ขายมารดผักกันเร็วทุกคนอันนี้ใบเอียงก็ใบกะเพรามันบ่นี่
อืม
อู้เอาไปทำผัดกะเพรากินดีกว่าพี่น้องจ๋า
มันเกิดง่ายง่ายๆใบกะเพรา
บ่
เออมันเหยียบหยังมันก็เกิดเลยนั่นมันใส่มันแถว
ใบหอมเปรย์นี่ก็จะเอาไปอันนั้นไปไถลาบเนาะกับใบสะระแหน่เนาะไปเห็นต้นสะระแหน่อยู่ไสเนาะได้หลายบางที
นี่เด้
อ๋อเห็นอยู่เฮือนนี่ตัวเห็นในหลายสะระแหน่พี่น้องมันปลูกใส่กระถางแน่นอนแน่ๆเบิ่งต้นผักหอมนำนี่ใบเอ่อใบหอมใบเลื่อยน่ะผักชีฝรั่งเนาะแม่นบ่เนาะ
หอมใบเลื่อย
รดน้ำคนน่ะหอมใบเลื่อยอยู่ผมก็มี <laughs> แล้วก็มีนี่บักบวบข้างบักบวบพี่น้อง
นี่หน่วยมันหน่วยกำลังเหลืองอ่อน
ใดโอ้นี่
มันเหลืองมันหลายได้หลายชุดแล้ว
พี่น้องบักบวบจับบ่ได้มันสิเน่าเนาะ
ได้
มะบวบมะบวบ
ลูกบวบ
มียอดด้วยนี่เล็กๆพี่น้อง บอกพี่น้องจ๋านะ พูดนะ โอ้หลายตัวอยู่ตัว พูดนะพี่น้อง
เป็นหาสุดที่สุดหรอเจอสุดละ
หลายหน่วยอยู่ตัวนี้นะเนาะพามาดูกันเด้อจ้ะเด้อ
สุดละหา
มีใบผักใบบัวบกด้วยพี่น้องจ๋าดูสิ นี่ใบบัวบกก็มี
นี่บักฟักทองบ้านเฮานี่
ฟักทองบ้านเรา บ่ท่านได้เอาฟักทองตัวนั้นมาให้ลองปลูกเด้ออู้คือหน่วยใหญ่แท้โอ้
<laughs> กันละ
พี่น้องหน่วยใหญ่จนว่าจับจับได้บ่นี่
ได้
พี่น้องดูสิ ว้าว พริก
ออกดอกหลายๆแล้วมันน่ะเป็นดอก
นี่มือข่อยเห็นบ่ ว่ามันมันมันเป็นโพรงข้างในเนี่ยมันดังปุ๊กปุ๊กแล้วแสดงว่ามันใกล้จะสุกแล้วนะ ขวดมันเริ่มจะเหลืองแล้วเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง
ของไข่
มันใกล้เสร็จพร้อมให้เลยกินแล้ว พี่น้องจ๋าเนาะนี่ แล้วก็มีต้นอินทผลัมนี่แกปลูกไว้เยอะแล้วเนี่ยน้อง และนี่ต้นอะไรนะเนี่ย ต้น
ต้น ต้นกันเก่า ต้นมันป่าบ้านเฮาเอิ้นต้นมันป่า
ภาษาบ้านเราเรียกต้นมันปลาแต่ภาษาภาษาทางอื่นเรียกต้นเกาบ่ต้นอะไรไม่รู้
เขมรสุรินทร์เขาเรียกกันกันเก่า
ภาษาเขมรเรียกต้นเกาพี่น้อง เนาะ พามาเบิ่งจ้ะครัวบ้านๆมะละกอก็มีทุกต้นเลยมีลูกสองลูกพี่น้องจ๋า
มันหมดฤดูมัน
มันเหมือนมันเหมือนอันช่วงมัน
โอ้ยมาช่วงนั้น
อันนี้เพิ่นการเฮ็ดน้ำหมักไว้ ฉีดมีต้นพริกทุกที่เลยนะ ต้นพริกนี่คือสิเผ็ดเนาะหน่อยๆเนาะ
ตัวนี้เพชร
เผ็ดบ่
เพชร
เผ็ดมากเลย <laughs> โอเคโอเคพี่น้องจ๋า